ผากจนถึงคิ้วเลยนะคะ คุณก็จะสามารถเห็นว่าตรงนี้นะคะคือระดับบนคือตั้งแต่อายุนะคะนับตั้งแต่อายุช่วง 15 ถึง 29 นะคะณจุดนี้นะคะคุณจะเห็นอะไรคะตรงหน้าผาก คุณจะเห็นถ้าเกิดคนไหนนะคะที่หน้าผากเขา smooth smooth ก็คือดูแล้วเนียนสวยใส นะคะจริงๆมีมันนิดๆนะคะติดมันนิดๆเนี่ยยิ่งดีนะคะแปลว่าเขามีชีวิตในวัยเด็กที่สุขสบายนะคะเขามีชีวิตวัยเด็กที่มีความสุขเขามีครอบครัวที่ดีนะคะในการที่จะดูแลนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะดูตรงหน้าผากตรงนี้ได้นะคะกับอดีตนะคะนักเรียนทุกคนนะคะจดโน้ตไว้เลยหน้าผากเท่ากับอดีตจนถึงอายุ 29 นะคะตรงต่อมาก็คือตัวระดับกลางระดับ